จบข่าวแล้วนะคะ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครฟ้าพยับและบ่วงสบายเป็นรายการต่อไปนะคะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ สังวเรวิวรานิจะ พึงระวังตนไม่ให้เสื่อมเสีย
และปิดท้ายกันที่เมืองบอนเมืองหลวงเก่าของเยอรมนีนะคะ ในช่วงเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิ นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกจะหลั่งไหลมาเยือนถนนสายซากุระ หรือว่า Cherry Blossom Avenue ซึ่งต้นซากุระที่ปลูกเรียงรายสองข้างทาง ก็จะออกดอกบานสะพรั่งสวยงาม ราวกับอุโมงค์สีชมพู ให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมเพียงปีละครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ